สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยเช้านี้นั้นเพื่อนอยู่แถวโซนประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งใครที่เชียร์ทรัมป์เนี่ยน่าจะวิวนิดนึงนะ เพราะว่าแฮร์ริสนำขึ้นมานะตอนนี้นะครับ แต่เหลืออีก แปดสิบสอง electoral vote นะครับที่ยังไม่ได้มีการเลือกนั้นเพื่อน ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูคะแนนว่าจะเป็นยังไงใน state ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งทรัมป์ก็ยังมีโอกาสที่จะชนะได้นะ เดี๋ยวต้องมาเชียร์กันนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าดูจาก feedback ตอนนี้เนี่ยแฮร์ริสคะแนนเสียงมาค่อนข้างดีนะครับ หนึ่งในนั้นที่เชียร์ทรัมป์ก็คือในฝั่งบิตคอยน์นะเพื่อน drop ลงมา หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แรงขึ้นก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีในฝั่งของเอาคอยต่างๆ ก็โดนถล่มเหมือนกัน บางตัวก็โดน เอส แอล กันไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนั้นเพื่อน listing ของเราก็ยังมีประมาณ สี่ ตัวที่ยังเหลืออยู่ ยังอยู่ในโครงสร้างกราฟที่ยังโอเคอยู่ ซึ่งในฝั่ง Bitcoin เนี่ยถ้าเกิด drop ลงมาในชุด wave นี้แล้วก็มีการหลุดแถวโซนประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ลงมา หกหมื่นห้าพัน ลงมาเนี่ยมีโอกาสที่ drop ไปประมาณ หกหมื่น ต้นๆได้ ก็คือเป็นลักษณะของ wave สองที่กำลังขึ้น ห้า อยู่ดังนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้าง healthy มากขึ้น เพราะภาพมันยังไม่มีสัญญาณ divergence เลยนะเพื่อนรายละเอียดมีอะไรกันบ้างในรีวิวคลิปครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยตอนหน้าเป็นแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับใน Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตรายการการเทรดแบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้อหาความรู้พิเศษที่เราทยอยอัพขึ้นไป ก็สามารถไปตามดูกันได้นะเพื่อน ในฝั่งของกิจกรรมนิดนึงนะอัปเดตนิดนึงเพราะตอนนี้มีกิจกรรม Trick or Trade Halloween Profit Hunt นะครับที่มีการแจก reward ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ยู เอส ดี ที เพื่อนๆสามารถไปกด Join Now ภายใต้ลิงก์ด้านล่างเข้าไปตามแจมในการเล่นกิจกรรมแล้วก็รับ reward ในการเทรดกันได้นะครับซึ่งมีการแบ่งใน สอง part นะเพื่อนมีทาง part ของ Future นะครับซึ่งใน reward สูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับแล้วก็ในฝั่ง Spot เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยสามสิบ โดยประมาณ ก็สามารถไปกด Join Now ด้านล่างได้เลยนะครับเข้าไปตามแจมกันเพราะปกติเราเทรดอยู่แล้วใช่ไหมเรามากด Join Now ก็จะได้รับตัว reward ไปด้วยนะครับคราวนี้มาดูกันใน part ของภาพรวมนะเพื่อนตลาดเช้านี้ Fear and Greed Index อยู่ในโซน เจ็ดสิบ นะครับก็ drop ลงมาไม่เยอะนะแต่ตัว price ราคา drop ลงมาเยอะเหมือนกันตอนนี้ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับซึ่งในฝั่งของภาพรวมเอาคอยก็ไม่ต้องสืบเพื่อนหลายตัว drop ลงมาค่อนข้างเยอะ เอ็ม อี ดับเบิลยู เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์ ยู เอ็น อี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Popcat สิบเอ็ด นะครับ เอฟ ที เอ็ม เจ็ด เอช อี เอ็กซ์ แปด นะครับก็ drop มาค่อนข้างเยอะเลยตัวที่ lead มาค่อนข้างดีก็คือมีดอทเพื่อนที่อยู่ใน listing ของเรานะครับที่ที่เป็นตัวนำนะตัวนำของตัวพอร์ตตอนนี้นะเพื่อนอ่ะคราวนี้ในฝั่งของภาพรวมที่หลายๆคนจับตาตลาดจับตาก็คือนั่นแหละการเลือกตั้งนะครับตอนนี้เพราะว่าเริ่มสตาร์ทไปแล้วนะครับเมื่อคืนนะเพื่อนซึ่งตรงนี้ ตัวเลขล่าสุด Harris คะแนนค่อนข้างสวยเลยนะครับในแต่ละ state นะครับที่ pop up ขึ้นมาโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็ในฝั่งทรัมป์ก็ค่อนข้างที่จะวิวนิดนึงเลยทำให้ตลาดมีแรงกดดันในการเทขายซึ่งจุดนี้ ถ้ากดดันมาแล้วยังไม่หลุดแนวรับหรือว่าหลุดแนว เอส แอล ของเราก็ถือว่าเป็นโครงสร้างในการเก็บของที่ค่อนข้างดีนะเพื่อนยังมองโอเคอยู่ยังมองโอเคอยู่ถ้ายังไม่หลุด หกหมื่นห้าพัน ลงมานะครับซึ่งตรงนี้ตัวเลขที่ pending อยู่นะครับตอนนี้อีกประมาณ แปดสิบสอง แปดสิบสองนะที่รออยู่นะครับว่าคะแนนเสียงอาจจะมาทางฝั่งของทรัมป์ก็ได้นะครับซึ่ง รอเชียร์รอเชียร์เดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆกันใน Discord นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอัปเดต real time ก็สามารถเข้าไปตามแจมดูกันได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะฮะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของตัวภาพรวมเพื่อนๆ long short liquidate อัปเดตมาเมื่อวาน แปดหมื่น กว่าคนนะสองร้อย กว่าล้านเหรียญนะครับที่ส่วนใหญ่พอร์ตระเบิดกันก็จะเป็นในฝั่งขา L แล้วแหละนะครับขา L ที่ตลาดมัน drop มันยุบลงมานะเพื่อนตัวแท่งเทียนสีเขียวก็พุ่งปีนขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับซึ่งในฝั่งภาพรวมตอนนี้ November ขอ refresh ก่อนนะครับเอ่อ October บวกไปสิบนะครับ November ลบมา สามเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้มีการดาวอยู่แล้วกันยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ดูจากประวัติ history เนี่ยเอ่อถ้า October บวก November ก็จะบวกตามไปด้วยนะครับซะส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่แต่ก็ถ้าเกิดแดงก็จะแดงตามถูกไหมแต่ก็จะมีแบบบางเดือนนะที่ไอ้บางช่วงปีนะที่แบบ October บวกแล้วก็ November แดงนะครับก็มีเหมือนกันนะฮะคราวนี้ในฝั่งของภาพรวม Bitcoin เอ่อในตัวราคาเงินบาทนะเพื่อน drop ลงมาที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น นะครับจากที่ขึ้นใน peak รอบนี้เนี่ยประมาณสองล้านห้าได้ เกือบสองล้านห้า สองสี่เจ็ดอะไรเงี้ย นะฮะซึ่งแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยนะที่ผมมองเนี่ยว่ามีการยก low ยก high เกิดขึ้นเนี่ยคือแถวประมาณสองล้านสองนะครับแล้วก็ด้านล่างแถวประมาณสองล้านถ้วนๆนะซึ่งถ้าเกิดจะเป็นโครงสร้างในฝั่ง wave สองเนี่ยอาจจะหลุดสองล้านสองลงมาก็ได้นะแต่ไม่ควรหลุดสองล้านก็อยู่แถวโซนประมาณสองล้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นต่อโครงสร้าง wave ห้าสวยๆนะครับก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวโซนประมาณสองล้านห้าเดิมแล้วก็สองล้านหกได้นะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่หลุดแถวประมาณสองล้านเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีการ break all time high อยู่เพราะว่าภาพมันก็ยังปิดได้ค่อนข้างดียังสวยยังไม่มี divergence เกิดขึ้นนะครับคราวนี้ไม่รู้ว่าในฝั่งของภาพรวมเพื่อนๆตัว Ethereum Spot ETF นะครับอัปเดตมาเช้านี้ก็ติดลบอยู่ติดลบอยู่นะแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin ก็ติดลบเหมือนกันเริ่มมีแรงเทขายเกิดขึ้นแล้วซึ่งจริงๆแล้ววันที่สี่ว่าเดี๋ยวผมขอดูกันวันนี้วันที่ห้านะอัปเดตวันที่สี่เนี่ยแดงกันยับเลยนะครับ ขายกันค่อนข้างหนักหน่วง มากกว่าที่เคยขายมาเพื่อนๆลองดู เออก็ดูรายใหญ่นะ อาทิตย์ที่แล้วยัง FOMO กันอยู่นะบวกมาสี่ร้อย ห้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อยอะไรนะแปดร้อย แปดร้อยแต่วันนี้ลบมาห้าร้อยเพื่อนจะดู BlackRock ดีว่าอัปเดตเช้านี้จะเป็นยังไงมีแรงซื้อกลับขึ้นมาหรือเปล่าทำให้ภาพรวมดูโอเคมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เน็ตที่ ห้าเจ็ดเก้าจุดห้า นะครับแต่ BlackRock ยังไม่อัปเดตนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาด นะครับภาพรวมตลาดตอนนี้ที่เรามองเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอดูจากภาพใหญ่ก่อนแล้วกันภาพใหญ่นะตอนนี้ภาพ week เนี่ย ภาพ week ผมค่อนข้างชอบมากนะผมค่อนข้างโอเคเลยแล้วผมก็อยากที่จะเพิ่มในฝั่งของบอทในการเก็บ ดี ซี เอ ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดมัน landing ออกข้างได้เนี่ยผมว่า spot น่าเก็บมากแล้วก็จะเป็นจังหวะที่การทำการเบรกทำ all time high ชุดหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ภาวะของความกังวลก็มีเพิ่มมากขึ้นละตลาดมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับในฝั่งของเอ่อตัวการเปิดฟิวเจอร์เรายังกำไรอยู่นะเพราะเมื่อวานมีการ dip ลงมาที่ดอดอดาวมาที่ตัวราคาทุนอยู่นะครับตอนนี้กลับมากำไรละ หกหมื่นแปดพัน นะครับเพราะว่าทุนเราอยู่ประมาณหก หก หกกว่า ขอดูก่อนนะครับจำราคาไม่ได้ นี่ราคาเปิดไอ้แถวแถวโซนราคาเปิดนะครับแถวประมาณหกเจ็ดอ่ะหกเจ็ดโดยประมาณ นะครับเมื่อวานมีการ dip dip ลงไปดอดาวนิดนึงนะเพื่อนซึ่งถ้าเกิดเราดูในฝั่งภาพ month เนี่ยภาพ month ปิดได้ค่อนข้างดีนะครับภาพ month ในฝั่งของ October นะที่เราพูดคุยกันแล้วก็มาไลฟ์รอดูกันว่าจะปิดยังไงนะครับในฝั่งของ November เนี่ยก็มีการดอดาวเกิดขึ้นแต่ถ้าดูในฝั่งภาพ month เนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวว่ะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่มีสัญญาณ engulfing อะไรเกิดขึ้นหรือว่าแรงเทขายจนทะลุหลุดหลุดเทรนลงมาอะไรเรายังไม่เห็นอันนี้เป็นแค่ความกังวลระหว่างทางเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันทำให้ภาพ day อาจจะดูแบบวิวนิดนึงนะดูวิวอะนะครับดูวิวว่าเฮ้ยน่าจะมีการย่อ drop ลงไปซึ่งจริงแล้วย่อการย่อลงไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ ย่อลงไปได้นะครับก็จะเป็นโครงสร้าง wave สองที่เราเคยพูดคุยกันไปว่าจะขึ้น wave ห้าแบบ healthy มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดดูเนี่ยอาจจะแบบโอเคในระยะสั้นอาจจะมีการ drop ลงมานะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติ drop ลงมาเนี่ยแล้วมันไม่ทะลุแถวโซนเนี้ยหกหมื่นนะครับ ห้าหมื่นสามพัน เนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่ถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะ drop ลงไปลึกๆได้เลย แถวโซนด้านล่างเลย wave สองเลยก็เดี๋ยวเจอ wave สองเลยตรงนี้อาจจะเป็นขาที่ correction ก็เป็นขา B A B หรือเปล่าวะแล้วก็ลงมาเป็น C ล่างๆลึกๆนะครับในฝั่ง zigzag ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมยังให้ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้ายังไม่หลุดนะครับซึ่งจะมองไปลักษณะของโครงสร้างกราฟพวกนี้มากกว่าที่มองว่ากำลังลงมาใน wave สองของชุด wave ห้าที่กำลังขึ้นซึ่งเคสแรกเนี่ยเรามองเป็น diagonal เคสนี้เรามองว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นมาเป็นหนึ่งใช่ไหมย่อสองตรงนี้นะครับตรงนี้ wave ย่อยครบห้าแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมแล้วก็หนึ่ง สอง สามลงมาเป็น A B C ตรงนี้เนาะสามคลื่นแล้วก็ขึ้นเป็นสาม สี่ ห้าขึ้นไปจบด้านบนนะครับซึ่งอาจจะแบบ แปดหมื่นห้าพัน ในเคสที่เป็น diag นะครับแต่ถ้าเกิดไม่เป็น diag เป็นเคสที่เป็น bullish trend เนี่ยโอเคขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็คือลงมาเป็นสองเหมือนกัน ตรงนี้นะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมจบหนึ่งแล้วก็ A กำลังทำขา correction B หรือเปล่าแล้วก็ขึ้นลงมาเป็น C ตรงนี้นะครับซึ่งก็จบสองในแถวโซนประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่นสองพัน ก็เป็นจังหวะที่เราแบบจะไปโฟกัสเก็บพวกเอาคอยเพราะว่าเอาคอยน่าจะเป็นโซนที่ ไม่ไหวแล้วว่ะอะไรประมาณนี้เพราะว่ามัน drop ลงมาลึกมากๆนะครับก็เป็นลักษณะ wave สองที่กำลังจะขึ้น สาม สี่ ห้า เป็นโครงสร้างใน wave ห้าที่เป็นชุดใหญ่ ซึ่งชุดนี้มีโอกาสขึ้นไป let's say แสนหนึ่งก็ยังมองเหมือนเดิมอยู่เพราะว่าถ้าเกิดสองยังไม่ทะลุขาลงมาคือแบบสองเนี้ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนนะคือต้องทะลุ ห้าหมื่นสองพัน ลงมาถึงจะเปลี่ยนไปถึงจะมองแบบเฮ้ยโอเคไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะนึกออกใช่ไหมแต่เนี้ยมองว่าเฮ้ยย่อเป็นโอกาสอยู่นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูในฝั่งของโครงสร้างที่เอ่อเป็นแนวนอนกันก่อนแล้วกันแนวนอนเนี่ยตอนนี้ที่เรามองคือมันค่อนข้างที่จะเป๋นิดนึงแต่แนวนอนก็ยังไม่หลุดนะครับถ้ามันจะหลุดมันต้องหลุดแถวโซนนี้ใช่ไหม หกหมื่นห้าพัน ลงไปหรือว่าแถวโซนที่แบบผมว่า let's say ตรงนี้ต้องเอาออกนะเพราะเป็นยอด มีสองโซนที่น่าสนใจที่ไม่ควรหลุดคือ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็ด้านล่างแถวมัน ห้าหมื่นแปดพัน แนวแนวนอนนะแล้วก็แนวต้านด้านบนแถวโซนประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับอันนี้ก็ยังมอง healthy อยู่ดังนั้นเนี่ยสวิงชุดนี้อาจจะกว้างนิดนึงในฝั่งของแนวนอน อะไรอย่างนี้นะครับยังยังยังมีกรอบที่จะวิ่งประมาณนี้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูในฝั่งเคสที่ค่อนข้างที่จะ bullish จัดเลยยังมีโอกาสอยู่ไหมที่เราตีกันก็คือ wave ชุดหนึ่งเนี่ยยังไม่จบนะครับ wave ชุดหนึ่งยังไม่จบมันยังพอมีโอกาสอยู่หรือเปล่านะครับในฝั่ง wave ห้าที่มันขึ้นหนึ่งใหญ่ๆอ่ะเราบอกว่ามันขึ้นมาเป็นหนึ่งใช่ไหมสองแล้วก็วิ่งสาม สี่ ห้าใช่ไหมอันนี้ wave ย่อยของ wave สาม มันยังมีโอกาสอยู่ไหมคือตรงเนี้ยมันแลบไปแล้วมันแลบไปแล้วคือหมายความว่าหนึ่งตรงเนี้ยที่มันจะขึ้นมันควรจะต้องตรงนี้สะบัดขึ้นไปเลยหรือว่าคราวนี้พอมัน drop ลงมาแลบหัวหนึ่งไปเนี่ยโครงสร้างของชุดนี้อาจจะแบบต้องตัดออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะวนกลับไปคิดในฝั่งของ wave ที่การจะ correction ลงมามากกว่าในฝั่งของอชุดนี้เดี๋ยวขอดูกันนี่อันนี้ อันนี้มากกว่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะ bullish ในโครงสร้าง wave หนึ่งที่ยังไม่จบตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยลงนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของตัว trend line นะครับ trend line ที่มันทดสอบมาทดสอบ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  break out ขึ้นมาชุดนี้ break out ขึ้นมาการย่อชุดนี้โอเคดูซิยังยังสวยอยู่นะยังสวยยังโอเคอยู่ แล้วก็ยังไม่หลุดลงมาหรือว่าแต่ถ้าเกิดสมมติมันดูแล้วแบบเฮ้ยไม่ค่อยโอเคว่ะคือมันต้องหลุดลงมาวิ่งอย่างนี้ไหมอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นึกออกไหมอันนี้คือ trend line ที่แบบมองว่ามัน weak มันอ่อนแรงมันไม่ไหว นะครับดังนั้นก็อาจจะลงไปเจอด้านล่างอะไรก็ว่าไปซึ่งถ้าเกิดสมมติมัน drop ลงมาจริงในฝั่ง trend line อาจจะเป็นโครงสร้าง wave สองก็จริงของ Elliott Wave นะแต่ก็ลงมาปุ๊บต้องเด้งขึ้นเลยอะไรเงี้ยอย่าออกข้างออกข้างนี่คือจะไม่ไหวไม่ไม่ดีไม่ดีคือการออกข้างคือแรงในการโมเมนตัมมันไม่ดีนะครับดังนั้นการลงมาเป็นเรื่องปกติแต่ลงมาปุ๊บต้องดีดขึ้นเลยดีดแรงๆขึ้นไปเลยประมาณนั้นนะครับคราวนี้ ถ้ามาดูกันในฝั่งของ เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เนี่ยน่าจะเข้าใกล้จังหวะที่จะ follow buy แล้วคือลงมาเจอพวก demand zone พวกนี้แล้วก็ด้านล่างอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยผมไม่ค่อยชอบด้านล่างเท่าไหร่แต่ชอบตรงนี้กำลังดีนะโซนนี้กำลังดีในการที่จะเก็บพวก spot altcoin ต่างๆที่เราเล็งๆไว้หรือว่าอาจจะ ดี ซี เอ ในฝั่งของ Bitcoin เพิ่มเข้าไปนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่ง position นิดนึงนะ position ผมเป็นไงบ้างนะครับรีวิวเลยนะครับอันนี้พอร์ตที่เราทำการอัดคลิปไปกับเพื่อนนะครับก็ เอ็ม เค อาร์ ตอนนี้จากที่บวกไปประมาณพันกว่าใช่ไหม กลับมาดอดาวกลับมาดอดาวแถวโซนทุนนะเพื่อนก็ entry ไปอ๋อคือผมเติมไปเรื่อยๆด้วยตอนนี้ mark price อยู่ที่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งนะครับแล้วก็ entry อยู่ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ใกล้ๆกันเลยดอดาวนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวพยายามอัปเดตกันเรื่อยๆนะซึ่งตอนนี้ listing ของเราเหลืออยู่สี่ตัวเพื่อนๆที่ยังไม่หลุดยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะก็ตามเข้ามาดูกันได้ตัวที่ไหนโดนตัวไหนที่โดน เอส แอล เราก็จะอัปเดตไปว่าเฮ้ยโดน เอส แอล แล้วนะอะไรเงี้ยนะครับก็ตามเข้ามาคุยกันใน Discord ได้นะครับมากรอก ยู ดี ในฝั่งเว็บสาม Member ได้เลยเพื่อที่จะเข้ามาดู listing ในการเทรดของเรานะครับแล้วก็ใครที่มี asset เกินกว่า หนึ่งแสน เหรียญก็สามารถไปกรอกฟอร์มด้านล่างได้เพื่อทำการปรับลดค่าธรรมเนียมในการเทรดของ OKEx นะครับในฝั่งของทองคำเพื่อนๆยังไม่เทรดเลยนะเมื่อวานทองคำผมก็ยุ่งๆทั้งวันนะครับอ่ะนำ ยู ดี มากรอกได้นะครับในฝั่ง เอ็กซ์ เอ็ม Member ก็เข้ามาตามแจมกันได้ในห้อง เอ็กซ์ เอ็ม Signal นะครับซึ่งนอกจากผมเนี่ยก็จะมีพี่สิน <coughs> ที่อัปเดตมุมมองใช่ไหม แล้วก็พี่ตังนะครับที่อัปเดตกันอยู่นะครับน้องตังก็มาอัปเดตกันด้วยใน Discord นะครับซึ่งไม่ได้มีแค่ทองคำอย่างเดียวนะมี Silver มีคู่เงินอื่นๆด้วยก็สามารถตามเข้าไปดูไอเดียการเทรดได้นะครับคราวนี้อัปเดตมาในฝั่งทองกันบ้างเป็นยังไง มาตลาดอื่นกันแล้วกัน ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์เป็นไงบ้าง ดาวโจนส์ drop มาเมื่อวาน สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ จุดนะครับ NASDAQ หกสิบเก้า นะครับ น้ำมันนะเพื่อนน้ำมันดีดกลับขึ้นมาก็ยังอยู่ในกรอบที่ผมคิดว่าน่าจะสวิงอยู่ใน sideway แถวโซนเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะอยู่ในกรอบแล้ว แล้วก็ดอลลาร์มีแรงกดลงมาเมื่อวันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะยังออกข้างอยู่นะ ในฝั่งดอลลาร์เนี่ย เพราะว่าสัญญาณการอ่อนแรงมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเลยคิดว่าออกข้างขึ้นต่อยังมองเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ ในฝั่งของทองคำเพื่อนๆมาดูทองคำกันนะครับ ตอนนี้ตลาดก็เริ่มมีการ correction ดีดกลับขึ้นมานิดหน่อยนะเอ่อทองคำมาดูกันหน่อยนะครับ ทองคำเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเราปิดไปละ รอบก่อนเราปิดไปละ เราก็ได้กำไรมาประมาณห้าหมื่นกว่าค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็rebalance มาเก็บบิตคอยไปข้างบนนะ คือบิตคอยที่ผมเก็บไปคือเอา profit จากทองเลยแหละมาเก็บนะครับ ซึ่งเก็บไป เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสามร้อย อ่ะ ค่อนข้างติดดอยอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรโอเค เราก็พยายามที่จะเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็พอร์ตที่เราทำการ ดี ซี เอ ก็ ดี ซี เอ อยู่ปกตินะครับ แต่ในฝั่งของทองนะตอนนี้นะเพื่อน คือส่วนตัวผมอยากจะให้ขึ้นไปชุดหนึ่งขึ้นไป break new high ไปเลยชุดหนึ่งนะครับ อาจจะแบบโอเค ใครใครได้ก็ได้นะ แล้วก็ทองมีการแบบ bullish ขึ้นไปนะครับอยู่แถวโซนประมาณหกเอ่อไม่หกเดี๋ยวสองเจ็ดเก้า แถวโซนเนี้ยเราก็จะหาจังหวะในการ S ลงมา แล้วก็มา ที พี ด้านล่าง อันนี้อันนี้คือหน้าไม้การเทรดล่าสุดที่ผมมอนิเตอร์รออยู่นะครับ รอที่จะ S อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเราเก็บมาแล้วรอบนี้ เก้าพัน อีกรอบนี้ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งไม่รู้จะได้เท่าไหร่ก็พยายามที่จะหาจังหวะที่ดีๆที่สุดอะแล้วก็ใน time frame ย่อยที่มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้ในฝั่ง time frame day ก็ค่อนข้างอิ่มมากๆละ เรียกว่าเป็นสัญญาณที่พร้อมที่จะ sideway หรือไม่ก็พร้อมที่จะ correction ลงมาแล้วในฝั่งทองนะครับ เพราะว่าแรงกดดันในการขายอ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดขายรุนแรงเลยนะหลังจากนี้ผมว่าทองอาจจะมีมีการเก็งกำไรก่อนหน้านี้มาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนเข้าไปเอ่อ FOMO เยอะนะครับในฝั่งทองก็อาจจะเป็นช่วง peak ของเขาหรือเปล่าอาจจะแบบ sideway ออกข้างคืออาจจะไม่ได้ลงแรงแหละแต่มันจะมีสวิงบ้าง sideway นะครับในฝั่งทองที่เรามองในตอนนี้นะซึ่งจริงๆแล้วเรารอในฝั่งภาพย่อยสี่ชั่วโมงเราดูดิ สี่ชั่วโมงตอนนี้สี่ชั่วโมงเป็นไงขอดู อาร์ เอส ไอ ข้างล่างก่อนนิดนึงยังไม่มีสัญญาณการทำการอ่อนแรงในขาลงอะไรให้เห็นนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งด้านบน สองหมื่น สองพันแปดร้อยอะไรเงี้ยโอเคหวดมา หวดมาเจอโซนเดิมโซนเดิมก็จะมี risk reward ประมาณสี่ละ อ่า risk reward ประมาณสี่นะครับสี่เท่าแล้วก็ถ้าเกิดสมมติลงไป ที พี ด้านล่างเลยจะมี risk reward ประมาณ เจ็ดจุดสาม นะครับก็รอหน้าไม้การเทรดนี้อยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเรา L ได้เหมือนกันนะแต่ L รอไป L แถวโซนด้านล่างเลยแถวโซนนี้แล้วก็แถวโซนด้านล่างตรงนี้ ก็จะมีกรอบการเล่นเนี่ยอยู่ประมาณสี่ สี่โซนในฝั่งทองคำนะครับก็ตามเข้าไปดูอัปเดตกันได้ก็จะพยายามอัปเดตกันเรื่อยๆนะฮะคราวนี้ในฝั่งของ altcoin ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว lead ตลาดนะตอนนี้ก็คือมี ดอทนะเพื่อนดู ดอทหน่อยแล้วกันก็เมื่อวานมีเพื่อนขอ ไอ ดี เอ มาด้วยจริงๆเพื่อนก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะว่าอยากให้ดู altcoin ตัวไหนแต่จริงๆเราก็จะมี listing ให้เพื่อนดูใน Discord ด้วยที่อัปเดตแบบ real time อยู่ นะฮะตอนนี้เนี่ย Doge เนี่ยถ้าเกิดดูแรงการขึ้นนะเราก็เปิด position ไว้ อันนี้คือหนึ่งในนั้นนะที่เราเราใส่ listing ไว้ ก็อยู่แถวโซนราคาทุนอยู่เพราะว่าค่อนข้าง strong เลย ค่อนข้าง strong เลยในการ drop ลงมาชุดนี้ก็ไม่ได้ drop แรงเหมือนตัวอื่น แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาก่อน เพราะว่าส่วนหนึ่งมีข่าวทางฝั่งของถ้าเกิดทำได้ ก็จะทำให้อีลอนมัสมี power มากขึ้นหรือว่าแล้วก็จะทำให้ Doge มี power มากขึ้นเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยคนก็มากะเก็งกำไรในฝั่งของ Doge กันเยอะนะครับแต่โครงสร้างของกราฟของเขาเนี่ยเรามองเป็นในฝั่งของ wave การปรับตัวใน wave สามอยู่ละที่กำลังขึ้นในชุดไกลๆใหญ่ๆ มันใหญ่มากในฝั่ง Doge อะเราถือ spot นะเราถือ spot ในด้านล่างที่เก็บกันมาเนี่ยโอ้โหดูดิไม่อยากจะตี target เลยไกลมากนะครับในฝั่งโครงสร้างซึ่งอาจจะแบบหลายๆคนมองให้กาวไปเปล่ากาวไปหรือเปล่าเนี่ยจริงๆการขึ้นของเขาเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นเป็นชุดแบบปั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 บขึ้นมาพวกเนี้ยเราซื้อไม่ทันหรอกด้านบนนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราซื้อเราต้องไปเก็บด้านล่างแถวโซนนี้ละครับในฝั่ง spot ที่เราถืออยู่ก็มี Doge แถวโซนประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด อะไรเงี้ยที่เก็บอยู่นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง เอ ดี เอ นิดนึงเพราะว่ามีเพื่อนขอ เอ ดี เอ มาในไลฟ์ในคลิปก่อนหน้านะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย เอ ดี เอ เป็นยังไง เอ ดี เอ ในโครงสร้างก็อยู่ในโครงสร้าง wave หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เหมือนกันที่กำลังวิ่งขึ้น นะครับซึ่งโครงสร้างกราฟสวย แล้วก็ภาพ week เป็นไง ภาพ week ก็ลงมาค่อนข้างกองมากๆแล้วนะครับภาพ day เป็นไงบ้างภาพ day ขอดูหน่อย ภาพ day อาจจะแบบดูแบบ เซ็งๆนิดนึงนะสับขาหลอกหรือว่าแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดลงมาอีกชุดหนึ่งอ่ะได้ก็จะสวยมากนะครับแล้วก็ไม่หลุด low ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เราสามารถ bet อาจจะแบบใช้เลเวลประมาณ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ได้ในการเปิด เพราะว่า gap ความเสี่ยงเนี่ยที่มันจะหลุดอะแล้วเราจะยอมแพ้มันอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปบริหารจัดการความเสี่ยงกันดู ซึ่งจริงๆแล้วใน Discord เราจะมีไฟล์ให้เพื่อนสามารถไปดาวน์โหลดนะครับในเรื่องการจัดการเงินภาพรวม แล้วก็ในฝั่งของแต่ละพอร์ต ในการเทรด future ในการเทรด spot นะครับแล้วก็สามารถไปตามดูเรื่องการเรียนการสอนใน Discord กันได้ครับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเราก็มาเป็นสถานการณ์ล่าสุดกันเนาะตอนนี้ทรัมป์ค่อนข้างเสียเปรียบเลยในคะแนนเสียงเนี่ยที่แฮร์ริสนำขึ้นมานะครับแต่เหลือ แปดสิบสอง electoral vote นะครับที่ต้องรอดูกันว่าคะแนนเสียงจะเป็นยังไงอาจจะมีการแซงกลับขึ้นมาก็ได้ ใครเชียร์คนไหนพิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยแล้วก็มีใครเทรดตัวไหนอยู่บ้างก็พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะช่วยส่องช่วยดูกันให้ในคลิปถัดไปนะครับและใครที่ยังใช้งานในเช่นหน้าต่างไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละหรือไม่ชอบวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ